เทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 39 ครับ เขาได้มีการเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชน รองรับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ครับ โดยที่ลานหน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกครับพลตรีนพดล รอดกลาง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 39 พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการ เสนาธิการ รองเสนาธิการ และหัวหน้ากองฝ่ายอำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 39 ตรวจความพร้อมด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ของกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 39 ครับ
ก็ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการรองรับสถานการณ์อุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองมณฑลทหารบกที่ 39 ค่ะ ก็ได้มีการจัดการฝึกปัญหาที่บังคับการด้วยระบบซูม ร่วมกับจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็อำเภอทั้ง 9 อำเภอนะคะ เป็นการซักซ้อมการทำงานหากเกิดสถานการณ์ในภาวะฉุกเฉินขึ้นทั้งนี้ก็ได้เชิญสมาคมพิษณุโลกการกุศลสงเคราะห์มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกำลังพลที่จะต้องช่วยเหลือผู้ป่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยเชือกแล้วก็เปลด้วยนะคะ
ครับผม